สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องการหาร เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การหารกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ มีสมุดกี่เล่ม แบ่งให้เด็กกี่คน คนละเท่าๆกัน ได้คนละกี่เล่ม ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การหาร นับสิคะว่ามีสมุดกี่เล่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีสมุด สิบห้า เล่ม แบ่งให้เด็กกี่คนคะ นับจำนวนเด็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งให้เด็ก ห้า คน คนละเท่าๆกัน เราจะนำทำการแบ่งนะคะ สมุดเล่มที่หนึ่ง ให้เด็กคนที่หนึ่ง เล่มที่สอง ให้เด็กคนที่สอง เล่มที่สาม ให้เด็กคนที่สาม เล่มที่สี่ ให้เด็กคนที่สี่ เล่มที่ห้า ให้เด็กคนที่ห้า ครบถึงคนที่ห้าแล้ว เราก็จะมาเริ่มแจกให้คนที่หนึ่งอีกนะคะ ก็คือ เล่มต่อไปนะคะ เล่มที่หก ให้เด็กคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า สมุดยังไม่หมดก็แจกต่อนะคะ คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็กคนที่ห้าแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมาให้เด็กคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบห้าคนแล้วก็เริ่มหนึ่งใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดแล้วนะคะ สมุดหมดแล้ว เรามาดูซิคะว่าเด็กคนที่หนึ่งได้กี่เล่ม ก็ดูตรงหมายเลขหนึ่งนะคะ นับเฉพาะหมายเลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม เด็กคนที่หนึ่งได้สามเล่ม เด็กคนที่สองล่ะคะ ดูหมายเลขสอง หนึ่ง สอง สาม เด็กคนที่สองก็ได้สามเล่ม เด็กคนที่สามล่ะคะ ดูหมายเลขสาม หนึ่ง สอง สาม เด็กคนที่สามก็ได้สามเล่ม เด็กคนที่สี่ล่ะคะ ดูหมายเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม เด็กคนที่สี่ก็ได้สามเล่ม เด็กคนที่ห้าล่ะคะ ดูหมายเลขห้า หนึ่ง สอง สาม เด็กคนที่ห้าก็ได้สามเล่ม แสดงว่าได้คนละเท่าๆกันได้คนละ สามเล่ม เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารก็ต้องนำจำนวนที่มีอยู่ทั้งหมดก็คือ สิบห้า แบ่งให้เด็กทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะ แบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีหาร หารด้วยห้า เท่ากับ สาม มีสมุด สิบห้าเล่ม แบ่งให้เด็กห้าคน คนละเท่าๆกัน ได้คนละสามเล่ม เขียนประโยคสัญลักษณ์สัญลักษณ์การหารได้ว่า สิบห้า หาร ห้า เท่ากับ สาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.